ดูพลังมึงดูถ้ากูทำตัวแบบเนี้ยมึงดูพลังเราชนะแน่เว้ยมึงเห็นกูยัง
ได้เลย
กูเดี๋ยวกูจะเล่นตำแหน่งแบบชักนมเอง
ผมพูดไม่ได้ได้แพ้
งั้นกูไม่บูทใหม่แล้วนะไอ้เหี้ย
ผมรอหลังบ้าน
เดี๋ยวปะไอ อุโมงค์อุโมงค์ใต้โรงพยาบาลอุโมงค์ใต้โรงพยาบาลเป็นอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์แตกอ่ะอุโมงค์แตกที่มันต้องเข้าไปใต้ดินอ่ะ
อุโมงค์ลงท่อเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ตรงโรงพยาบาลนะ
อยู่ในท่อ
ในท่อเปิดเช้าติ้งไอ้สัตว์มันอยู่ข้างบนหัวกู ไม่
ไอ้กูอยู่ในอุโมงค์แล้วเนี่ย
ลงมาแล้ว
แต่ล้อกูแตกหมดเลยสิ
ดี ดีทำดี
ๆมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
เข้าไปก่อน
ผมโดนคาสิโนนะพี่ไม่ต้องมานะ
ทำไมวะ
เยอะ
เขาเรียกว่าทรง ทรงที่ชนะ เอ็กซ์ ดี
อ๋อโอเค
ได้เขาเรียกว่านำโชคทรงนำโชค แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้นำโชคแล้วว่ามันเล็งหัวกูง่ายจัดเลยเฮียขอไปเปลี่ยนผมก่อน
ไปเปลี่ยนเถอะ เฮ้ยระวังนะมันอยู่แถวนี้เยอะนะ
ไม่มันไม่เอาตัวหลุดแล้วมันเด็กห้าทีเราจะรีเซ็ตไฟใหญ่กัน
โอ้โหเปลี่ยนผมดีกว่าวะ
วอตสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ ทรงไหนเท่ๆวะเต๋
ไม่รู้ลุง
เฮ้ยหนุ่มที่นี่เขาทรงไหนเท่ๆกันวะ
เอ่อลุงลองใช้ทรงผมเลขสี่แปดหนึ่ง
เอ้ยแล้วทรงผมไอ้ชักเลขอะไรอ่ะ
ทรงผมพี่ชักเหรอ
เออ
แป๊บหนึ่งนะผมจำเลขไม่ได้อ่ะ
ไอ้ติไอ้ติทำผมไอ้ชักกันดีกว่าไปใส่หน้ากาก
นี่ไงเลขหนึ่งเจ็ดหก
หนึ่ง
โลผมรอดแล้วนะผมรอดแล้วนะ
อยู่ไหนกันวะ
มึงมีเมียกี่คนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
หน้าบ้านฮกซุน
มึงมีเมียกี่คนกูถาม
ฮะ
มึงจะมึงมีเมียกี่คน
เต๋เต๋เต๋
ขนาดนี้เมียน่าจะสี่แสนกว่าคนนะ
ไม่ใช่แม่งพาผมไปวนเขาบ้านฮกซุนพี่ไม่เห็นกันนะ
เฮ้ยแล้วหน้ากากไปใส่ที่ไหนอะหน้ากากไอ้ชักกันในร้านเปลี่ยนเสื้อเหรอ
อยู่อยู่เอ่อร้านหน้ากากครับลุง
ขึ้นวงแดงอะดีมันต้องกดรับคือ
นี่ไงบอกไม่ตามนี่ไง โอ้เปลี่ยน
มันไม่เอา มันไม่เอา
ไม่เอาอะไรแล้วนะ
มันไม่เอา มันเชื่อกูดิ เดี๋ยวกูอ่ะกูคุยกับมันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาไฟใหญ่กันแล้ว เขาไฟใหญ่ เขาจะไฟใหญ่กัน เออ เห็นไหม เห็นไหม เขาไม่ตาม
เออไอ้เหี้ยก็เชื่ออีก
พาวรถปั๊มแล้วใกล้
ไม่แล้วมันจะกระทืบมึงอ่ะมึงบอกกูเลยว่าไอ้ตะบอกว่าไม่ให้เอา
ได้
เปิดช่วยเคสเพื่อนอยู่กลางเมืองนะพี่เคสนึง
ตอนเราช่วยไปเลย
ไอ้ตีช่วยดูดิหน้ากากไอ้ชักกันหน่อยวะ
อันไหนอะเดี๋ยวไม่รู้เลยไอ้ซักใส่หน้ากากอะไรอะ
เคสเดียวต่อหน้ากูเลย
พระอ้อมอ่ะหน้ากากพระอ้อม
มันมันเล่นแบบมันเล่นแบบวนแล้วก็ให้เพื่อนตามตำรวจตรงแถวกลางเมือง
เฮ้ยนี่ไงไอ้ตี มันใส่สีอะไรวะไอ้ชักอ่ะ ไอ้ชักมันชอบใส่สีอะไรวะ
สี เท่
สีอะไร เฮ้ยนี่ไงสีขาวสีขาวสีขาวนี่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  แต่กูเหนียงมันออกอ่ะไอ้เหี้ย
เหนียง <laughs> อันนี้อันนี้ชักลากกินแซ่บ
รวมรวมไหนกันนะเนี่ย
เขาบ้าน
บ้านหกคนพี่
อ่ะพี่เหลืออีกสามทีของผมอ่ะ
สามที่เออเหรอ
ใช่ใช่ครับเมื่อกี้เหลืออีกสามนาทีของผมเขาขับ
ถ้าไม่โดนไฟสองไอ้ตีกูว่าไม่เออสักเคส
เคสเพื่อนอยู่ตรงแถวๆทางขึ้น
เอ อมันตะโกนใหญ่ ว้าย
เฮ้ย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 เขาไฟใหญ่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 ตาบอกไฟใหญ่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 ครับ
มันจะขับตามไปอยู่เลย
ไอ้ตาบอกไฟใหญ่ตาบอกไฟใหญ่ตาบอกไฟใหญ่ ตาบอกไฟใหญ่ตาบอกไฟใหญ่ตาบอกไฟใหญ่
มันไม่ได้ถามอะไรมันไม่ได้ถามไม่ได้ถามมันไม่ได้ถาม
จะหลุด
ตาไหลตาไม่ได้บอกเลย นี่ ไปสองตัว
มันเอาไม่เออหรอกสองคนอะตอนเนี้ยกูบอกเลย
ไอ้ตาบอกไฟใหญ่บอกไอ้
เฮ้ยนี่ไดมอนด์เฮดเหรอ
ไฟใหญ่ไอ้ตาบอกไฟใหญ่ไอ้ตาบอกไฟใหญ่ตาบอกไฟใหญ่
อ๋ออันนี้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 พวกมัน
ใช่ใช่กับพวกมันนะดิ
ไฟใหญ่นะพี่
ไปมึงต้องเบิก
เฮ้ยไฟนี้ขอลั่นๆนะเว้ยแม่ง
มึงต้องไป
เสียงเราคือกำลังใจนะเว้ยถ้าทับเราไม่มีเสียงเราจะไปสู้กับข้าศึกยังไงวะ
เอ อมึงลั่นเลยมึงลั่นเลย
พี่เราโดนด่าฟรีเราโดนด่าฟรี
เออลั่นเลยมึงเล่นไม่ออกเนี่ยตัวตัวตัวตีเดือดเดือดมันก็ต้องการได้ยินเสียงเพื่อนเว้ย
กูเทปะกูเทปะ
ถึงจะเล่นออกนะเว้ยกูบอกให้
กูเท่ปะ
มึงมึงมึงรู้ตัวว่าเสียงมึงแจ๋นมึงก็ต้องจัดให้เพื่อนน้อยว่ะ
ใช่แล้วลุงชักเอง
เมื่อกี้ไอ้เฮียไอเป็ดโดนไล่ไล่ด่าหลังอ่ะกูแบบโอ้โห
ด่าเพื่อนผม
ไม่เหมือนชักนมเลย
เป็ดวิ่งหนีแล้วโดนไล่มันบอกไอ้เฮียเนี่ยตัวตัวปากดีเฮียเนี่ยตัวปากดีเฮียเนี่ยตัวปากดี
รออะไร
เนี่ยโอ้โหเฮียเป็ดกระโดดเป็นหมาเลย
หาผมเดี๋ยวไฟนี้ผมถามหามันน้อย
เฮ้ยมึงจะเปลี่ยนเมกาโฟนป่ะ
โอ้ข่าวบ้านนะข่าวบ้านฮกซุน
อยู่ขอบ้านน้องซุนพี่ขอบ้านน้องซุน
บักพี่ไปด้วยคันนึง
ไอเป็ดมาใช้เมกาโฟนไหมเป็ด
มามาฮะมามาลงมามา
เออมามา
ได้ฮะได้ฮะ
มึงสั่งนะน้องมึงสั่งนะบุกคือบุกถอย
ได้ครับ
มึงบัฟมึงบัฟด้วยมึงบัฟด้วยแล้วมึงก็สั่งด้วยนะเป็ดเอาแบบ
ผมผมจะปีแตกเมื่อกี้ผมโดนลุมด่า
พี่จ่าแบบเนี้ย
บัฟแค่บัฟได้นี่นะ
เป็ดขอยืนนานๆนะเป็ด
ได้
สามสิบเจ็ด
มันจับมึงจัดเลยอะมันจับมึงจัดเลยไอ้เป็ด
รออะไรอะมันจับผมอย่างเดียวเลย ผมโดนอุ้มศพอีกโดนฆ่าน่ะเฮ้ยเอาใช่ไหมเนี่ย
กูว่าไม่เห็นใครเฮียรถกูบักเดี๋ยวมา
ผมเลขเอ่อเจ็ดสองสองครับ
แต่แต่ผมจำได้เลยมันถามหาลุงอย่างเดียวเลยอะ
เออมันด่าลุงว่าแบบอู้ด่าด่าแรงเกินน้องเพื่อ
ทำไมมันบอกว่าพอผู้เล่นอยู่ใกล้วะ
เอ้าเพราะผมบักหรือเปล่าเนี่ยไอ้ต้าลงมาก็เช็คกระชากกูหน่อยได้ไหม
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
มามามาสามแต้ม
โอ้ สวยสวยสวย
ไปจะได้
เย้เย้เย้ yes yes yes
เออสามแต้มเองแต่เราไปใหญ่ก็ได้แค่เนี่ยสามแต้มเนี่ย
มึงดูพลังมึงดูถ้ากูทำตัวแบบเนี้ยมึงดูพลังเราชนะแน่เว้ยมึงเห็นกูยัง
ได้เลย
กูเดี๋ยวกูจะเล่นตำแหน่งแบบชักเอง
ผมพูดไม่ได้
ได้แพ้
งั้นกูไม่บูทใหม่แล้วนะไอ้เหี้ย
ผมรอหลังบ้าน
แปดพี่หนึ่งเก้าแปดแปดครับ
ตีอยู่ไหนเนี่ยตี
มันรัวลิ้นโชว์พี่เป็ดอ่ะ
ไอ้เสียงกูโอเคยังเสียงกูกลับมาเหมือนเดิมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่อแล้วหล่อแล้ว
ใช่
โอ้ยไอ้ฮกซุนฮกซุนก็ติ่มจัด
แทงแทงแทงใครตื่น
ไปเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงใครเลย
นักรบไม่มี
ไม่ติ่มนะไม่ติ่มนะ
นักรบไม่มีไม่มีเสียงเท่ากับเราแพ้นะเว้ยมึงจำสปาร์ตันได้ไหมที่เขาชนะเพราะเขาชนะเพราะเสียงนะ
จริง
แต่เขาโดนหักหลังเราแพ้ครับ
อ่าไม่เกี่ยวดิเอาแค่เอาในในสนามรบดิเอาแหกปากเขาก็ทุบเขาทุ้งหอกอ่ะฮูฮ่าฮ่า
นะเสียงอะไรพี่
พี่รวมอยู่ไหนกัน
เสียงนักรบนักรบดอก
อ๋อ
ที่หลังอย่าอย่าอย่าไปพยายามคิดให้ชัวร์นะ จะพูดจะย้ายที่อะไรอ่ะ มึงย้ายมั่วจัดเลยไปแรกอ่ะ
ไม่ได้ลุงตลาดลุงทำไม
นะพี่ไอตอนที่มันมาบุกอะ
ไม่ได้ไม่นัด
ข้างหลังปิดหมดแล้วพี่ตอนแรกมันเหลือตัวเดียว
ข้างใช่ข้างข้างหลังอ่ะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
มันมาชุบปุ๊บตาย
ไปบ้า
แป๊บนึงครับลุง
ตอนนี้มึงเลือกนะ
ฮัลโหล
ได้ครับลุงได้ครับ ฮัลโหลพี่ต๊อดลุงแม็กมาหาที่แลนด์อ่ะ ลุงแม็กมาหาที่แลนด์จะไปที่ไหน
ฮัลโหลครับวันนี้ลุงแม็กหรือลุงชักเนี่ย
ลุงชักเอง
อ๋อครับ
ไอ้เหี้ยติว่ากูนะสั่งมั่วไอ้สัตว์
อะไรนะลุง
มึงว่ากูนะตะกี้เนี่ย
เหลือสองลูกครับเหลือสองลูก เอาปะ
เพราะเพื่อนเราเล่น
ครับลุง
ไปไหนน้องเรียนยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งโลให้ก็ได้ครับลุง
โอเคโอเค
ครับ
เดี๋ยวรอบหน้ากูอาจจะแบบขอไฟที่ข้างบนสะพานสามล้านนะน้อง
ได้ครับได้ครับ ได้ครับลุงได้ครับได้ครับ
บนเคนอะเบียดกันบนเคนเลยอะคนละฝั่งของไอ้เนี่ยห้ามใช้ปืนดีไหม
มันไม่ไม่น่าได้ครับลุง เซ็ตมาแล้วไง
โอเคว่ากัน
ครับลุง
รอวัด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 